สะระแหน่ที่เราชำกิ่งแล้วก็ใช้แก้วครอบ อบเข้าไว้ในขวดพลาสติกนะคะ เราจะใช้ขวดพลาสติกขนาดหนึ่งลิตรครึ่งนะ เอามาตัดข้างบนออกแล้วก็เจาะรูตรงนี้หนึ่งรู แล้วก็เจาะข้างๆสองรูนำเชือกมาร้อยเพื่อแขวนนะ เพราะว่าขวดเล็กๆอย่างนี้ถ้าเราตั้งแล้วเขาอาจจะล้มได้ เรียบร้อยแล้วเราก็ ใช้ขุยมะพร้าวนะคะใส่ใส่ข้างในนะแล้วก็ใช้กิ่งสะระแหน่นะเวลาเลือกกิ่งสะระแหน่เนี่ยให้เลือกกิ่งที่อายุเยอะๆแข็งๆแก่ๆนิดนึงนะเอามาเสียบ ให้ กิ่งเนี่ยเลยลงมาให้มีข้อนะ ข้อตาของเขาอะค่ะ ตาที่จะแตกใบอะ เลยลงมานะสักประมาณสาม สามนิ้วนะ สามนิ้วเลยลงมาแล้วก็ข้างบนเราก็ใส่ขุยมะพร้าวเข้าไว้แล้วก็ใช้ใช้แก้วพลาสติกหรือทุกคนจะใช้ถุงก็ได้ครอบนะคะ พอมีรากแล้วนะนี่ค่ะ นี่พอมีรากเป็นที่ถูกใจพอใจแล้วนะคะทีแรกเลยเขาจะมีราก รากขาวๆออกมาก่อนเป็นรากแก้วเสร็จแล้วเขาก็จะมีรากแขนงออกมาเป็นขนขนขุยๆเล็กๆเนี่ยค่ะ เป็นเป็นรากแขนงเล็กเพื่อที่จะหาอาหาร พอรากแขนงออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะนำแก้วนี้ออกได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้อดีของการอบหรือว่าควบแน่นเนี่ยจะทำให้กิ่งไม่เหี่ยวเฉา ถ้าใบเหี่ยวเฉาหรือยอดเหี่ยวเฉาแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่เกิดรากนะคะเนี่ย ถ้าเราอบเนี่ยรากเนี่ยก็จะเกิดข้างบนอีกด้วย ถ้าเราใส่กิ่งถ้าเราใส่ขุยมะพร้าวลงไปอีกนะ เติมเติม ขุยมะพร้าวลงไปอีกได้นะคะเขาก็จะยิ่งมีรากเยอะขึ้น อายุของ สะระแหน่ของเราก็จะยาวนานขึ้นอีกนะเพราะว่ารากเขาเยอะนะคะเขาสามารถหาอาหารได้มาก อันนี้เราก็เอาออกแล้วนะไม่ใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อไปเลยค่ะกันในคลิปหน้านะคะ